เคยเป็นไหมครับไอความรู้สึกที่มันอึดอัดใจมากๆ เวลาที่มีคนมาขอความช่วยเหลือ แล้วในใจเรานี่ตะโกนลั่นเลยว่า ไม่ แต่ปากมันดันขยับไปเองว่า ได้สิ ถ้าเคยไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะความรู้สึกแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่หลายคนเจอจนแทบจะเป็นเรื่องปกติเลยแหละครับ ใช่เลยครับไอสถานการณ์ที่มันบีบคั้น กดดัน จนเราต้องพยักหน้าตอบตกลง ทั้งๆที่ใจจริงนี่อยากจะปฏิเสธใจจะขาด ความรู้สึกเกรงใจแบบนี้ล่ะครับ คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบด้วยกันในวันนี้ เพราะว่าการที่เราพยายามจะทำให้ทุกคนพอใจอยู่ตลอดเวลา หรือที่เขาเรียกกันว่า people pleaser นะครับ บ่อยครั้งเลยที่มันต้องแลกมาด้วยการทำร้ายความรู้สึกของตัวเราเอง การที่เราแบกทุกอย่างเอาไว้เนี่ย มันเหมือนค่อยๆ กัดกินพลังงานเราไปเรื่อยๆ จนบางทีอาจจะเสียความเป็นตัวเองไปโดยไม่รู้ตัวเลยก็ได้ครับ ทีนี้เพื่อที่จะหาทางออกให้กับเรื่องนี้นะครับ เราก็ได้ไปรวบรวมข้อมูลเชิงลึกมาจากหลายแหล่งเลย มีตั้งแต่บทความที่แบบเป็นมืออาชีพมาก ๆ อย่าง Creative Talk กับ Mental Health America ไปจนถึงประสบการณ์ตรง ๆ จาก Community ออนไลน์อย่าง Lemon 8 แล้วก็พันทิปด้วย เพื่อให้ได้มุมมองที่มันครบถ้วนรอบด้านที่สุดนะครับ เอาละครับ วันนี้เราจะมาไล่เรียงกันดู 5 หัวข้อหลักๆ นะครับ เริ่มตั้งแต่ทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมเราถึงไม่กล้าปฏิเสธ ไปจนถึงการสร้างเกราะป้องกันที่เรียกว่าขอบเขต หรือ boundaries แล้วก็เทคนิคการปฏิเสธอย่างมีชั้นเชิง เครื่องมือที่จะช่วยให้เราทำได้จริง ๆ และสุดท้ายคือบทสรุปเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของเราทุกคนครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยครับ ทำไมเราถึงไม่กล้าปฏิเสธกันนะ เราลองมาสำรวจความกลัวที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังคำว่าได้กันดีกว่าครับ คือภายใต้คำว่าได้คำเดียวนี้นะครับ มันมักจะมีความกลัวพวกเนี้ยซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกลัวว่าจะต้องมีเรื่องมีราวกัน กลัวว่าความสัมพันธ์จะพัง กลัวคนอื่นจะมองว่าเราเห็นแก่ตัว หรือกลัวว่าจะทำให้เขาผิดหวัง หนักไปกว่านั้นคือ กลัวว่าจะพลาดโอกาสดีๆ ไป เห็นไหมคะว่าสารพัดความกลัวนี่แหละ ที่มันคอยผลักให้เราต้องตอบตกลงไป ทั้งๆที่ใจไม่อยาก พอเรารู้สาเหตุของปัญหาแล้ว คราวนี้เรามาดูทางออกกันบ้างดีกว่าครับ กับคอนเซปต์หลักเลย ที่เป็นเหมือนเกราะป้องกันส่วนตัวของเรา สิ่งนั้นก็คือขอบเขต หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ boundaries นั่นเองครับ แล้วไอ้คำว่าขอบเขตเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ลองนึกภาพตามง่าย ๆนะครับ มันเหมือนรั้วบ้านของเราเลย ทาง Psych Central เขาอธิบายไว้ว่า มันคือเส้นที่เราขีดไว้ให้ตัวเอง เพื่อกำหนดว่าเรารู้สึกโอเคกับอะไรแค่ไหนเวลาที่ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น พูดง่าย ๆ เลยก็คือ มันคือการกำหนดพื้นที่ปลอดภัยของเราเองนั่นแหละครับ แล้วเกราะป้องกันที่ว่าเนี่ย มันช่วยปกป้องสมบัติล้ำค่าอะไรของเราบ้างคำตอบก็คือ ทุกอย่างที่สำคัญในชีวิตเราเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเวลา สุขภาพจิต พลังงานในแต่ละวัน ความสัมพันธ์ดีๆ ไปจนถึงพื้นที่ส่วนตัวของเรา การมีขอบเขตที่ชัดเจน ก็เหมือนกับการที่เราประกาศให้โลกรู้ว่า สิ่งเหล่านี้มันมีค่านะสำหรับเรา มาถึง part ที่ผมว่าสำคัญมากๆเลยครับ เราจะมาลองเปลี่ยนมุมมองกันใหม่ทำให้การปฏิเสธเนี่ยไม่ใช่เรื่องของความอ่อนแออีกต่อไป แต่เป็นทักษะ เป็นจุดแข็งที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับชีวิตของเราได้จริง ๆ เราต้องปรับ mindset กันใหม่เลยนะครับ จากที่เคยเชื่อว่าการปฏิเสธคือความเห็นแก่ตัว ให้มองใหม่ว่ามันคือทักษะในการจัดลำดับความสำคัญต่างหาก และการที่เรากล้าพูดว่าไม่เนี่ย มันคือการแสดงความเคารพต่อเวลาและพลังงานของตัวเราเองอย่างแท้จริงเลยนะครับ เรื่องนี้ก็สอดคล้องกับที่คุณโบโดบีชเลโกเมชจาก WU Executive Academy เคยพูดไว้เลยครับว่า การพูดว่าไม่อย่างมีเหตุผลนั้น สะท้อนถึงความเคารพในตัวเอง ความชัดเจน และยังเป็นการให้เกียรติผู้อื่นด้วย พอเรามองในมุมนี้ปุ๊บ การปฏิเสธมันก็ไม่ใช่เรื่องแย่ๆอีกต่อไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วเรื่องนี้มันไม่ได้พูดกันลอยๆ นะครับ มันมีข้อมูลมายืนยันด้วย รายงานจาก Slack เนี่ยเขาพบว่าพนักงานถึง 67%เชื่อว่าการที่เรามีเวลาพักที่ชัดเจน หรือว่าการตัดตัวเองออกจากเรื่องงานได้จริง ๆ เนี่ย จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้ ซึ่งนี่ก็คือผลลัพธ์โดยตรงของการตั้งขอบเขตเรื่องเวลางานนั่นเองครับ ยิ่งไปกว่านั้นอีกนะครับ บทความของคุณดานามาฮีนาที่เขาไปศึกษาผู้นำระดับ C-suite เนี่ยยังชี้ให้เห็นชัดๆเลยว่า ความสามารถในการตั้งขอบเขตเป็นคุณสมบัติสำคัญของผู้นำที่มีประสิทธิภาพ และยังเป็นปัจจัยที่ช่วยให้คนกลุ่มนี้เติบโตในสายอาชีพได้เร็วกว่าคนอื่นด้วยซ้ำครับ โอเคครับ พอเราเข้าใจคอนเซปต์ปรับมุมมองกันไปแล้ว ตอนนี้แหละครับ เรามาดูเครื่องมือกับเทคนิคที่เอาไปใช้ได้จริง ๆ ในชีวิตประจำวันกันเลยดีกว่า เรามาดู 4 สเต็ปง่ายๆ ที่จะช่วยให้การปฏิเสธเป็นเรื่องง่ายขึ้นกันครับ 1 เลยคือ เริ่มฝึกจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก่อน เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง 2 คือ ต้องรู้ว่าในแต่ละวันอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเรา 3. เตรียมคำตอบไว้ในใจล่วงหน้าเลยครับ จะได้ไม่ตื่นเต้นเวลาต้องพูดจริง และสุดท้ายข้อ 4 สื่อสารเหตุผลของเราออกไปให้ชัดเจน ตรงไปตรงมา ลองมาดูตัวอย่างประโยคที่เอาไปปรับใช้กันได้นะครับ อย่างเช่น ถ้ามีงานใหม่เข้ามาแทรก อาจจะบอกไปว่า ตอนนี้ยังไม่สามารถรับงานเพิ่มเติมได้ครับ หรือค่ะ หรือถ้าอยากจะอธิบายให้เห็นภาพมากขึ้น ก็อาจจะบอกว่า คือถ้าตอบตกลงไปเนี่ย จะทำให้โปรเจกต์ด่วนที่ทำอยู่ต้องล่าช้าออกไปครับ หรือค่ะ ส่วนถ้าเป็นคำชวนไปเที่ยว ไปสังสรรค์ ก็ตอบอย่างสุภาพได้เลยครับว่า ขอบคุณมากนะครับค่ะสำหรับคำชวน แต่ช่วงนี้ไม่สะดวกจริง ๆ สังเกตไหมครับว่าทั้งหมดเนี่ยมันสุภาพชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมามากๆ เอาละครับ เราเดินทางมาถึงบทสรุปกันแล้วนะครับ เราจะมาทบทวนกันอีกครั้ง ถึงพลังของการปฏิเสธอย่างมีเหตุผล ที่จะนำไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นของเราได้อย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากให้ทุกท่านจำได้จากวันนี้นะครับก็คือ 1. การปฏิเสธคือการดูแลตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว 2. ขอบเขตที่ชัดเจนเนี่ยคือเกราะชั้นดีที่จะป้องกันสิ่งมีค่าในชีวิตเรา ทั้งเวลา พลังงานและสมาธิ 3. มันคือทักษะของผู้นำที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้จริง ๆ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ทักษะนี้เราทุกคนสามารถฝึกฝนให้เก่งขึ้นได้ครับ และสุดท้ายนี้อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปลองคิดตามกันนะครับว่า ในวันนี้มีอะไรบ้างที่เราควรจะพูดคำว่าไม่ เพื่อที่จะได้พูดคำว่าใช่ ให้กับความสุขและความเป็นอยู่ที่ดีของตัวเราเอง หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ